สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2021 นะคะ รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ 19 ออก 80620 สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่า สูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยทีนี้แอดเช็คสูตรแล้วนะคะ มีอยู่ 2 สูตรที่เข้า ก็คือสูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 1 นี้จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยบวก 3 ตัวบนหลักหน่วยนะคะ บวกกัน ก็รอบที่ 16 เข้านะคะ ก็คือสูตรคำนวณแล้วได้ 1 นะคะ นับเพิ่มนะคะ ก็นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน ก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 4 เข้านะคะ เลข 5 ก็เข้า รอบที่ 17 เอารอบที่ 16 มาคำนวณนะคะ ก็จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 4 บวก 9 เท่ากับ 4 บวก 9 เท่ากับ 13 นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ ก็จะมีเลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 นะคะ รอบที่ 17 ออก 3 1 4 2 5 นะคะ ก็ 6 เข้าทำสีแดงไว้ 5 เข้าทำสีแดงไว้นะคะ เราเช็คให้เข้า 3 รอบติดเราค่อยลงทุนนะ นี่คือสูตรที่ 1 นะคะ ต่อไปรอบที่ 18 เอารอบที่ 17 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 3 ตัวบนหลักร้อย บวกกัน 6 บวก 3 ได้ 9 นับเพิ่มไม่ได้ 5 จำนวนนะคะ ก็จะมีเลข 9 เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 นะคะ 9 0 1 2 3 2 เข้านะคะ รอบที่ 18 ออก 4 2 0 9 0 2 เข้าทำสีแดงไว้ 0 เข้าทำสีแดงไว้ 9 เข้าทำสีแดงนะคะ 0 เข้าทำสีแดง ทีนี้เข้า 3 รอบติด มี 2 หลักนะคะ มี 2 หลักนะคะ มี 2 หลัก ต่อไปรอบที่ 19 เอารอบที่ 18 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 0 บวก 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 4 บวกกันเท่ากับ 4 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนก็จะมีเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 นะคะ เลข 6 รอบที่ 19 ออก 8 0 6 2 0 6 เข้านะคะ 0 ตัวนี้ไม่เข้าหลุดไปแล้ว แปลว่าลงทุนที่ 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ เพราะว่า 3 รอบเนี่ยคือเช็คเข้าแล้ว แล้วก็เราก็จะมาลงทุนรอบที่ 19 นะคะ แล้วก็ลงทุนรอบที่ 20 นะ เพราะว่ารอบที่ 19 เนี่ยคือเข้าสูตรเนี้ยเข้าตั้งแต่รอบที่ 16 จนถึงรอบที่ 19 แล้ว 4 รอบแล้วลงทุนได้เลยนะคะ รอบที่ 20 ก็คือเอาเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 มารูด 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ วิธีการลงทุนก็คือไปที่ห้องรวย ไปที่กำหนดเลขเอง ไปที่ 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ เข้าที่รูดหลังระบุตัวเลข ระบุเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 นะคะ ก็จะได้ 5 เอา 5 ตัวนี้ไปรูดก็จะได้ 50 ตัว ถ้าเราลงทุนตัวละ 1 บาทก็จะใช้ทุน 50 บาทนะคะ ก็รูดเลย 2 ตัวบนรูดหลังนะคะ เข้า 4 รอบแล้วลงทุนได้เลย นี่คือสูตรที่ 1 นะคะ เราจะพิมพ์ เราจะลบ เราจะอะไรในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะคะ แล้วก็สูตรอื่นไม่ต้องไปแตะเนาะ สูตรอื่นเปลี่ยนได้เฉพาะสีนะคะ ถ้าเป็นสีแดงที่เราเช็คจากครั้งที่แล้วมาเราเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนที่เราจะเช็ครอบต่อรอบนะคะ แล้วก็สูตรที่ 3 นี่ก็เข้าเหมือนกัน เข้าหลักเดียวกันซะด้วยนะคะ ก็สูตรนี้จะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยบวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยนะคะ บวกกัน ก็รอบที่ 16 ออก 9 9 4 9 5 4 เข้า 5 เข้าทำสีแดง รอบที่ 17 เอารอบที่ 16 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ 9 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 5 9 บวก 5 เท่ากับ 14 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นะเพิ่มก็จะได้เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 นะคะ เลข 6 รอบที่ 17 ออก 3 1 6 2 5 6 เข้า 5 เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ต่อไปรอบที่ 18 เอารอบที่ 17 มาคำนวณ คำนวณแล้วได้ 8 นะเพิ่มมี 8 9 0 1 และ 2 นะคะ 2 เข้า 0 เข้า 9 เข้า 0 เข้าทำหมดทำสีแดงหมดเลยเพื่อดูทิศทาง ทีนี้เข้า 3 รอบและ 3 รอบแล้วมี 2 หลักก็คือ 2 ตัวบนรูดหลังกับ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ เข้า 2 หลักเลยทีนี้ถ้าเราจะลงทุนมันก็จะใช้ทุน100 บาทเลยเนาะทีนี้เราอยากจะเอาแค่หลักเดียวเราจะได้ลงทุนแค่ 50 บาทเอง ถ้าอย่างนั้นรอบต่อไปเราค่อยลงทุนรอบที่ 19 เราเช็คก่อนเนาะรอบที่ 19 รอบที่ 18 มาคำนวณนะคะคำนวณแล้วได้ 4 นะเพิ่มมี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 6 เข้า เหลืออยู่หลักเดียวคือ 2 ตัวบนรูดหลังนะคะเหลืออยู่หลักเดียว 2 ตัวบนรูดหลัง รอบที่ 20 ก็เอาเลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 เลข 2 ไปลงทุนนะคะไปลงทุนที่ 2 ตัวบนรูดหลังเข้าเหมือนกันกับสูตรที่ 1 เลย สูตรที่ 1 ก็เข้า 2 ตัวบนรูดหลัง แต่เลขเอาเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 มารูด ส่วนสูตรที่ 4 ก็เอาเลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 เลข 2 มารูด แปลว่า 2 สูตรนี้เข้าที่หลักเดียวกัน แต่เลขที่จะเอามารูดนั้นคนละตัว ดังนั้นรอบที่ 20 จะมีสูตรหนึ่งที่หลุดนะคะ สูตรหนึ่งที่เข้า มีสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่งหลุด ถ้าเรายังไม่แน่ใจเรายังไม่ชัวร์เราก็เช็คก่อน รอบต่อไปเราค่อยลงทุนนะคะ มันก็จะเหลืออยู่สูตรเดียวนะคะ ยังไงก็ใครสนใจดูสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะลง เดี๋ยวแอดจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ จะได้กดเข้าไปในไลน์เลยไปดูสูตรนะคะ อยากดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ